เปิดโฉมหน้า น้องสิงห์ ณกฤศ ทายาทสิงห์ตัวจริงรุ่นที่ 5 แห่งอาณาจักรบุญรอดที่น้อยคนจะเคยเห็น เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถและไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับ ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี สามีนางเอกอมตะอย่างนุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี โดยหนุ่มต๊อด ปิตินั้นเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่ 4 ของตระกูลภิรมย์ภักดี ผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทย เป็นบุตรของนายสันติ ภิรมย์ภักดี และนางอรุณี ภิรมย์ภักดี โดยปัจจุบันหนุ่มต๊อด ปิตินั้นได้ดำรงตำแหน่งกรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท บุญรอดบริวเวอรี่ จำกัด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบุญรอดซัพพลายเชน จำกัด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฟู้ดแฟคเตอร์ จำกัด อีกทั้งต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดียังเป็นนักแข่งรถระดับโลก ที่ยืนโพเดียมทั้งไทยและต่างประเทศมาแล้วหลายรายการ โดยด้านชีวิตคู่นั้นสาวนุ่นได้จูงมือต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ทายาทอาณาจักรสิงห์อันยิ่งใหญ่แต่งงานกันไปเมื่อปี 2552 แล้ววันนี้ทีมข่าวจะพาทุกท่านมา เปิดโฉมหน้า น้องสิงห์ ณกฤศ ทายาทสิงห์รุ่นที่ 5 แห่งอาณาจักรบุญรอด ที่น้อยคนจะเคยเห็นหน้าซึ่งบางคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้าง เพราะสาวนุ่น วรนุช มักจะโพสต์ภาพกับหลานชายผ่านอินสตาแกรม ซึ่งหนุ่มน้อยคนนั้นก็คือ น้องสิงห์เด็กชายณกฤศ ภิรมย์ภักดี หลานชายของสามีหนุ่มต๊อด ปิติอีกทั้งน้องสิงห์ ณกฤศนั้นก็มีดีกรีเป็นถึงลูกชายของ เต้ ภูริศ ภิรมย์ภักดี และพ่วงตำแหน่งทายาทรุ่นที่ 5 ของอาณาจักรบุญรอดอีกด้วย